สำหรับลูกค้าที่ได้รับอีเมลแจ้งเลขที่พอร์ตแล้วนะครับ ก็ขั้นต่อไปครับเราจะนำเลขที่พอร์ตนี้นะครับ มาลงทะเบียนใช้งานระบบการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ซึ่ง ก็ให้นำเลขที่พอร์ตนะครับ มาลงทะเบียนในเว็บไซต์ของทางหลักทรัพย์ฟิลิปนะครับ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท poems นะครับ p o e m s dot i n dot t h นะครับ ก็คือเป็น poems dot in dot th นะครับ จะปรากฏหน้าจอดังนี้นะครับ วิธีการก็คือคุณลูกค้ามาที่แถบนี้ครับ แถบขวามือสีน้ำเงินนะครับ โซนนี้ที่มีคำว่า ล็อกอินเข้าระบบนะครับ ให้เรามาคลิกที่คำว่าลงทะเบียนสร้างผู้ใช้งาน นะครับ ลงทะเบียนสร้างผู้ใช้งาน นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะปรากฏหน้าจอขึ้น เป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นลักษณะนี้ ให้เราคลิกที่ create user ไอ ดี บรรทัดบนสีฟ้าๆตัวนี้ครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นระบบก็จะให้เรานำเลขพอร์ตที่เราได้จากอีเมลนะครับ มากรอกนะครับ ในส่วนของบรรทัด account number นั่นเอง แล้วก็มีการกรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับ แล้วก็กรอก เลขหรือว่าตัวอักษรที่ generate ขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์บรรทัดที่สามนะครับ ตามตรงนี้เลยนะครับ ตามซ้ายมือตรงนี้เลยกรอกให้ตรงนะฮะ จากนั้นก็กด submit ครับ เมื่อเรากด submit แล้วนะครับ ก็แสดงว่า เราสามารถที่จะใช้งานนะครับ ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ทั้งแอปพลิเคชันของทางหลักทรัพย์ฟิลิปได้แล้ว นะครับผม ทีนี้วิธีการใช้งาน ในส่วนของ เว็บไซต์นะครับ ของทางหลักทรัพย์ฟิลิปก็จะมีเว็บไซต์ สอง เว็บไซต์ด้วยกันนะครับ เว็บที่หนึ่งก็คือเว็บ poems dot in dot th นะครับ ก็เราสามารถคลิกเข้าที่ล็อกอินเข้าระบบได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรากรอก user ไอ ดี ที่เราสร้างนะครับ ที่เราตั้งเมื่อสักครู่ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดล็อกอิน เราก็จะใช้งานระบบได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ เอ่อ กองทุนรวมนะครับ ไอ้ Poem เนี่ยจะเป็นส่วนของหุ้นนะครับ ในส่วนของกองทุนรวมเองเนี่ยก็จะใช้ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า fund supermart dot in dot th นะครับ วิธีการก็คือใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน กดคลิกที่ล็อกอินเข้าระบบ แล้วก็กรอก user ไอ ดี แล้วก็ password เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์เท่านั้นเอง คุณลูกค้าก็จะสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งระบบของการซื้อขายหุ้น แล้วก็การซื้อขายกองทุนรวมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือส่วนของเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีทั้ง แอปพลิเคชันที่เทรดหุ้นแอปพลิเคชันที่เทรดกองทุนรวมนะครับ ซึ่งกองทุนรวมเราเลือกซื้อได้ทุกกองทุนเลยนะครับ จะมีลักษณะของของอ่าเป็น Fund Supermart นะครับ ให้คุณลูกค้าเข้าไปที่ App Store หรือว่าเป็น Google Store ก็ได้ครับ แล้วค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Phillip Fund Supermart Plus นะครับ จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในส่วนของลูกค้าที่เทรดหุ้นด้วยนะครับ ก็โหลดคำว่า Poem Mobile นะครับ Poem Mobile จากนั้นนะครับเราก็นำ User ไอ ดี แล้วก็นำ Password เราใส่เข้าไปลงทะเบียนใช้งานได้เลยนะครับ จะเป็น User ไอ ดี แล้วก็ Password เดียวกันทั้งเว็บไซต์แล้วก็ทั้งแอปพลิเคชันนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม